เจริญสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกับอาตมาภาพพระวิญญาธิการวัฒนาชันทโกเจ้าวัดวัดบ้านเชียนบุญ วันนี้ก็มาพบกับญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายฟังว่าในเรื่องของการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณสูตรนะ พิธีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณสูตรครั้งพุทธกาล ที่จะนำมา เผยแผ่ให้กับญาติโยมฟังมาบรรยายให้ฟังในวันนี้ <coughs> ก็คือในพรรษาที่เจ็ดนับจาก ปีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธองค์ก็ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนา พระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดา หนึ่งพรรษาอยู่หนึ่งพรรษานะตลอดไตรมาส ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษา <coughs> วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธองค์จึงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ ทางบันไดแก้วมณี ทรงเปล่งพระ ฉัพพนรังสีเนี่ยฉัพพนรังสี สว่างไสวเรืองรองไปทั่วทั้งโลกธาตุ แล้วก็เกิด สิ่งอัศจรรย์ขึ้น คือท่านเปิด ทั้งโลก นะคือท่านเปิดโลกทั้งสาม ให้เห็นถึงกัน ในเวลาเดียวกันคือสวรรค์มนุษย์นรก เห็นกันหมดทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ต่างก็เห็นกันและกันด้วยตาเนื้อ เป็นอัศจรรย์ด้วยพุทธานุภาพ เมื่อเห็นความอัศจรรย์นั้นต่างก็เกิด มหาปิติ พากันตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เพราะเห็นพระพุทธานุภาพ ของพระพุทธเจ้านั้น แม้แต่มดเนี่ยซึ่งตัวเล็กๆเนี่ยเป็นสัตว์ เดรัจฉานเหมือนกันนะยังมีความรู้สึกนึกคิด ที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าด้วย วันนั้นจึงเรียกว่า วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก จำไว้นะ เป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก สวรรค์ มีทั้งหมดก็หกชั้นนะโยมสวรรค์มีทั้งหมดหกชั้น ชั้นที่หนึ่งก็คือชั้น จาตุมหาราชิกา เนี่ยชั้นที่หนึ่งนะ เป็นที่อยู่ของใครเป็นที่อยู่ของเทพยดาชาวฟ้ามีเท่ามหาราชสี่พระองค์ ปกครองอยู่ คือใครบ้าง ชั้นจาตุมหาราชิกาก็มีเท่า ทัตตรัฐะเทวราชนะมหาราช แล้วก็เป็นแล้วก็ท้าววิรู วิรุฬหกะมหาราช แล้วก็ท้าววิรูปักษ์มหาราช และก็ท้าวเวสสุวรรณมหาราช ท้าวกุเวระ อายุห้าร้อยปีทิพย์ ก็คือเก้าล้านปีของมนุษย์ ที่อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ บุพกรรม เมื่อเป็นมนุษย์ ชอบทำความดีสันโดษยินดีแต่ของของตน ชักชวนให้คนอื่นประกอบ การกุศล ชอบให้ทาน ในการให้ทานเป็นผู้มีความหวังให้ทาน มีจิตผูกพัน ในผลแห่งทานแล้วให้ทาน มุ่งการสั่งสมให้ทาน ให้ทานด้วยความคิดว่า เราตายแล้วจะได้ไปเสวยผลทานแห่งผลทานนี้ คิดอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ด้วย นี่คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะ ต่อไปสวรรค์ชั้นที่สอง ชั้นที่สองชื่อว่า ชั้นดาวดึงส์ ที่เรียกว่าไตรตรึงหรือดาวดึงส์เป็นเมืองใหญ่ มีหนึ่งพันประตู มีหนึ่งพันประตู มีพระเกศจุลามณีเจดีย์ มีไม้ทิพย์ชื่อปาริชาติกลปพฤกษ์ สมเด็จพระอมรินทราธิราชเป็นผู้ปกครอง อายุก็หนึ่งพันปีทิพย์ อยู่ในสวรรค์ชั้นเนี้ยมีอายุหนึ่งพันปีทิพย์ ถ้าโลกมนุษย์เราก็ สามสิบหกล้านปีมนุษย์ ถึงจะไปอยู่ชั้นนี้ได้ บุพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์ มีจิตบริสุทธิ์ยินดีในการบริจาคทานในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ ไม่มีการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า ตายแล้วเราจะได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า การให้ทานเป็นการกระทำดี งดงามด้วยพยายามรักษาศีล คืองดงามด้วยศีล ไม่ดูหมิ่น ไม่ดูหมิ่นผู้ใหญ่ในวงตระกูล มีความเคารพอ่อนน้อมนะ อันนี้คือชั้นที่สองนะ ต่อไปชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็ชื่อว่าชั้นยามา เป็นที่อยู่ของเทพยดาและผู้ที่มีแต่ความสุขอันเป็นทิพย์ มีท้าวสยามเทวราชเนี่ย เทวเทวระเทวราชน่ะ เป็นผู้ปกครอง อยู่ในชั้นนี้นะ ก็เทวดาทั้งหมดก็มีอายุ สองพัน ปีทิพย์นะ สองพัน ปีทิพย์ ถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์ก็ต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีมนุษย์ ถึงจะเทียบเท่ากับสวรรค์ชั้นนี้ ชั้นยามาเนี่ย บุพกรรมก็เมื่อเป็นมนุษย์มีใจบริสุทธิ์พยายามสร้างเสบียงไม่หวั่นไหวในการทำบุญบำเพ็ญกุศล ในการให้ทาน เป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นการกระทำที่ดี แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี รักษาศีล มีจิตขวัญขวายในพระธรรม ทำความดีด้วยใจจริง ถึงได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นนี้นะ ก็คือชั้นที่สามคือชั้นยามา มีรวมอายุก็ สองพัน ปีทิพย์นะ ต่อไปสวรรค์ชั้นที่สี่ สวรรค์ชั้นที่สี่ก็คือสวรรค์ชั้นดุสิต ชั้นดุสิตนี้เป็นที่อยู่ของใครโยมเป็นที่อยู่ของเทพเจ้ามี ผู้มีความ ยินดีแช่มชื่นเป็นนิจ มีเท่าสันดุสิตเทวราชปกครอง มีอายุก็ สี่พัน ปีทิพย์ ถ้าอยู่โลกมนุษย์ก็อายุของมนุษย์ก็จะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีมนุษย์ รักษารักษาชีวิตตัวอายุตัวนี้ได้ถึงจะไปอยู่ชั้นนี้ได้ บุพกรรมก็เมื่อเป็นมนุษย์ก็มีจิตบริสุทธิ์ ยินดีมากในการบริจาคทาน ในการให้ทานเป็นผู้ไม่มี ความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วก็ให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมาเราไม่เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี เราควรรักษาไว้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า เรา หุงข้าวกินอ่าเราหุงหากินเนี่ย แต่ สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายไม่ได้หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือ โพธิสัตว์ ผู้รู้ธรรมมาก ต้องให้ เราต้องให้สมณพราหมณ์ ผู้ที่รู้ธรรมมาก คือการให้ทานที่ถูกต้อง ถึงจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สี่ คือชั้นดุสิต มีอายุ สี่พัน ปีนะ ใครที่ ทำบุญแล้วเนี่ยถ้าชั้นนี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปอยู่ชั้นที่สี่ชั้นที่สามชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองบอกเลย อ่า สุคติภพภูมิที่ดีนะ ไปอยู่ในชั้นที่สี่ สี่พันปี ต่อไปก็ชั้นที่ห้าโยมชั้นที่ห้าก็คือชั้น นิมมานรตี ภูมิ คือชั้นที่ห้านะ เป็นที่อยู่ของใครเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าผู้ยินดีในกามคุณ อารมณ์ นะ ซึ่งเนรมิตขึ้นมาตามความพอใจมี ท้าว สุเนมินสุเนมิตนะสุเนมิตเทวราชปกครอง อายุมากสวรรค์ชั้นเนี่ยนิมมานรตี สวัตวตีนังเนี่ย สวรรค์ชั้นเนี่ยชั้นที่ห้าเนี่ย มีอายุมาก แปดพัน ปีทิพย์เพิ่มขึ้นจาก สี่พัน ใช่ไหม ถ้าอยู่โลกมนุษย์ก็ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีมนุษย์ ถึงจะ เปรียบเทียบใส่นะเปรียบเทียบใส่กับชั้นนี้ได้ บุพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์มีจิตบริสุทธิ์ยินดี ยิ่งในการทานยิ่งในการบริจาคทานในการให้ทานเป็นผู้มั่งมีนะเป็นผู้ไม่อ่าเป็นผู้ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตใจผูกพัน ในผลแห่งทานแล้วให้ ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า เราหุงหากินได้ แต่สมณะ แต่สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายไม่ได้หุงหากิน เราหุงหากินได้จะไม่ให้ ทานแก่สมณะ หรือพราหมณ์ ผู้ไม่หุงหากินย่อมเป็นการไม่สมควรนะ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า เราจะ จำแนกแจกทาน เช่นเดียวกับ ฤาษีทั้งหลายที่ในกาลก่อน ประพฤติธรรมสม่ำเสมอพยายามรักษาศีล ไม่ให้ขาดได้มี ใจสมบูรณ์ มีใจสมบูรณ์ ด้วยศีล และ วิริยะอุตสาหะในการบริจาคทานเป็นอันมาก เพราะผลวิบากแห่งทาน และศีลอันสูงเท่านั้น จึง อุบัติ เกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ ชั้นที่ห้าเนี่ย ต้องมีศีลบริสุทธิ์ ต้องมีทานที่แบบเจตนาที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะ ชั้นสุดท้ายนะชั้นที่หก ในสวรรค์ชั้นที่หกก็คือชั้นปรานิมิตตวัสวัตตี ชั้นที่หกนะ เป็นที่อยู่ของใครโยมเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าซึ่ง เสวยกาม เสวยกามคุณอารมณ์ แบ่งเป็นฝ่ายเทพยดามีท้าวปรนิมิต ตาเทวราช ปกครอง กับ ฝ่ายมาร มีท้าวปรนิมิตวัสวัตตี มาราธิราชเป็นผู้ปกครอง อายุมากนะชั้นนี้อายุ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ ถ้าเป็นโลกมนุษย์ก็ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์นะ บุพกรรมเป็นเมื่อเป็นมนุษย์ก็มีจิตบริสุทธิ์อุตสาหก่อสร้าง กองการกุศล ให้ยิ่งใหญ่ เป็น อุกฤกษ์ อบรมจิตใจสูงส่งไปด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญ กันอย่างจริงจริงๆอ่ะ มากไปด้วยความศรัทธา ปัสสาทะ อย่างยิ่งถูกต้องในการให้ทาน เป็นผู้ ไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพัน ในผลแห่งทานแล้วให้ แล้วให้ทาน ไม่มุ่งไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า เราจะเป็นผู้ จำแนกแจกทานเช่นเดียวกับฤาษีทั้งหลาย แต่การก่อน แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตของเราจะเลื่อมใส จิตของเราจะเลื่อมใสแล้วก็จะมีความปลื้มใจ และ โสมนัส เพราะวิบากแห่งทานและศีลอันสูงส่งเท่านั้น จึงอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้น นี้ได้ ตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ยมาเข้าเรื่องกันนะว่า ตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงวันทำบุญตักบาตรในเทศกาลออกพรรษา ตามความเชื่อของ พระพุทธศาสนิกชน เป็นวันที่ ว่าเป็นวันที่เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจาก เทศนาภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดา การที่ พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่เพียงสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ ก็เนื่องจากมีพระประสงค์ จะให้พระพุทธมารดาได้บรรลุโลกุตตรธรรม อันเป็นธรรมชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ เทโว อันนี้ก็ย่อมาจากคำว่า เทวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลก หมายถึง เมื่อพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และทรงเทศนาโปรดประชาชนในแคว้นต่างๆ ของอินเดียตอนเหนือ ตั้งแต่เมืองราชคฤห์เมืองพาราสีเมืองสาวัตถี ตลอดถึงเมืองกบิลพัส ซึ่งเป็น ปิตุภูมิ ซึ่งเป็นปิตุภูมิ ของพระองค์ ทรงเทศนาโปรดพระปรยญาติทั้งหลาย ทั่วหน้า แล้วทรงปรารถนาจะสนองคุณพระมารดา ซึ่งหลังจาก ประสูติ พระองค์ได้เจ็ดวัน ก็สิ้นพระชนม์ แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทพพระบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ฉะนั้นใน ในในใน พรรษาที่เจ็ด หลังจากที่ตรัสรู้ พระพุทธองค์จึงเสด็จไปขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรด พุทธมารดาอยู่พรรษาหนึ่ง ถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จึงได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาประทับ มาประทับที่เมือง สังกัสสะ ประชาชนก็พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทำบุญตักบาตรอย่างหนาแน่น บางวัดก็ทำในวันออกพรรษาคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอย่างวัดอาตมานี่ก็ทำวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะ ทำวันเดียวเลย บางวัดก็ทำ แรมหนึ่งค่ำหาเดือนสิบเอ็ดก็แล้วแต่พื้นที่นะ แล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ แล้วแต่ความตกลงร่วมใจกันจะทำวันไหนแค่นั้น แล้วแต่แต่ละทางบ้านนะไม่เป็นไรก็วันมันก็ได้หมดอ่าเขาบอกได้หมด จะทำวันไหนก็ได้หมด นะ ทีนี้พิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ย อันหนึ่งในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ลงมา สู่มนุษย์โลกนั้นนะ ประชาชนพร้อมกันไปทำบุญตักบาตร เป็นจำนวน มากสุดจะประมาณ พิธีกระทำกันในการตักบาตรเทโว ซึ่งถือตามประวัตินี้ก็เท่ากับทำบุญตักบาตร วันเสด็จ รับเสด็จพระพุทธเจ้า ในความเสด็จ ลงมาจาก โลกนั่นเอง บางวัดก็จะเตรียมการ ในคฤหัสถ์แต่งตัวเป็นเทวดาบ้าง เป็นพราหมณ์บ้างเป็นพรหมบ้างนะ แล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน บน บุษบก ที่ล้อเคลื่อนนะในประมาณเนี้ยนะ แล้วก็มี บาตรตั้งอยู่ข้างหน้า พระพุทธรูปอ่ะ ให้คนเนี่ยลากนำหน้าพระสงฆ์ แล้วก็พวกทายกทายิกาก็ตั้งแถวเรียงรายคอยใส่บาตร เป็นการกระทำให้ ใกล้กับความจริงเพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ ส่วนอาหารที่นำมาทำบุญตักบาตรในวันนั้น ก็จะมีข้าวข้าวต้ม ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดได้ ข้าวต้มลูกโยนที่ห่อด้วย ใบมะพร้าวหรือใบ ลำเจียก ไว้หางยาวหน่อยแล้วก็ข้าวต้มลูกโยนนี้มีประวัติมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าเสด็จ ลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะตั้งใจอธิษฐานแล้วก็โยนไปให้ลงบาตรของพุทธเจ้าแต่สมัยทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะเขาไม่ทำแล้วข้าวต้มโยน ทำแต่ข้าวต้มมัด แต่คนไทยก็ยังทำอยู่นะข้าวต้มโยนอ่ะที่มีใบพร้าวห่อยาวๆแล้วก็มัดมัดเป็นเหมือนกับ ดาวเป็นเหมือนกับอะไรนี่แหละอาตมาก็เห็นนะ เนื่องจากมีคนมากเข้าไปใส่บาตรไม่ได้ก็เลยโยนใช้ข้าวต้มมัดนี่โยนโยนโยน คนมันเยอะมากพุทธเจ้าเดินอยู่ในแถวกลางไหม พอเวลาโยมอยู่ข้างๆนี่ก็ เข้าไม่ถึงก็เลยโยนโยนโยนใส่บาตรแต่ต้องโดนแต่ต้องโยนให้ถูกบาตรนะ ไม่ใช่โยนทิ้งนะเนี่ยประมาณเนี้ย เมื่อถึงวันเทโวโรหณะ พุทธศาสนิกชนก็จะนิยมไปทำบุญตักบาตรที่วัดโดยปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง เตรียมอาหารในตอนเช้า อาหารที่เตรียม เพื่อตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้คือข้าวต้มมัดแล้วก็ ข้าวต้มลูกโยน วัดบางวัด อาจจะจำลองสถานการณ์วันที่ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ คือประชาชนจะนั่งหรือยืน ฝั่งทางลงจากอุโบสถหรือศาลา ให้พระสงฆ์นี่เดิน เข้าเป็นแถวเรียงลำดับ แล้วก็ วางบาตรตรงกลางนะ โดยมีมัคคทายก ก็จะเดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวพระสงฆ์ไปก่อนที่เราทำทุกปีนั่นแหละโยมนั่นแหละท่านนั่นแหละ ก็นำหน้าไปก่อนถูกต้องแล้วนะ ก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ย เดินออกเดินนำหน้าพระสงฆ์ก่อน สองก็คือ หลังจากที่ตักบาตรแล้วก็มีการรัตนาศีลสมาทานศีลแล้วก็รักษาศีล สามก็คือฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ทำสมาธิถ้ามีเวลานะถ้ามีโอกาสก็เจริญสมาธิ ตามโอกาส อันนี้เพื่ออะไรโยมก็เพื่อว่า ทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ผ่องใสในการที่เราทำบุญวันนี้นะให้มันครบ ข้อที่สี่ก็คือแผ่เมตตาหลังจากที่เราให้ทานรักษาศีลเสร็จต้องต้องแผ่เมตตา แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ ตลอดทั้งสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่มาร่วมทำบุญในวันออกพรรษา บุญอานิสงส์ที่เกิดขึ้น ก็จะส่งผลดีให้การตักบาตรเทโวเป็นการทำบุญที่ชาวพุทธทั่วไปรู้จัก และก็ปฏิบัติ มากกว่า ปฏิบัติมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆนะ การตักบาตร นั้นยังถือว่าเป็นการทำบุญประจำวันของชาวพุทธนะ แล้วก็ และชาวพุทธก็ชาวพุทธไทยเนี่ยเชื่อว่าการ ออกบิณฑบาตของพระสงฆ์เป็นการช่วยโปรดสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ เช่นเปตวิสัย ให้ได้รับส่วนบุญ ด้วยเหตุผลทางจริยธรรมในการทำบุญตักบาตรนั้น พอสรุปได้ดังนี้นะ หนึ่ง เป็นการสั่งสมบุญในแต่ละวัน เพราะการสั่งสมบุญ การสั่งสมนี้เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข นำความสุขมาให้ อันที่สองก็คือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญ ทำให้จิตใจนี้แจ่มใสใช่ไหม นำความสุขมาให้เหมือนกัน จิตใจแจ่มใสแล้วก็เพื่อให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เพราะผู้ที่มี เพราะผู้ที่ไม่มีบุญเกื้อหนุนอยู่ในอยู่ในใจเนี่ย ย่อมพ่ายแพ้ต่อ บาปได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะ ข้อที่สามก็คือเป็นการ ทำที่พึ่ง คือบุญให้แก่ตนเองใน อนาคต คือเสบียงน่ะเสบียงจะนำไปเลี้ยงชีพในตอนที่เราตายใช่ไหม ข้อที่สี่ก็คือเป็นการช่วยรักษาพุทธประเพณี เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต และที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตล้วนแต่ ดำรงพระชนชีพ ด้วยอาหารบิณฑบาต ข้อที่ห้าก็คือเป็นการช่วย สืบทอดพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์เป็นผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติ นะผู้ศึกษาปฏิบัติ ธรรมวินัย และก็นำมาสั่งสอนให้ประชาชนได้ รับรสแห่งพระธรรมด้วย อีกทั้งยัง ดำรงตนเป็น ตัวอย่าง ด้านประพฤติ ดีงามของสังคม ฉะนั้นชาวพุทธควรทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการสั่งสมบุญ ให้แก่ตนเอง ที่จะต้องนำไป ดุจเสบียงเดินทางในการ ท่องเที่ยว เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในวัฏสงสาร อันไม่ปรากฏเบื้องต้นนะ และที่สุด แล้วก็บุญที่สั่งสมไว้เนี่ย จะช่วยเกื้อกูลให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันหนึ่งประโยชน์ส่วนรวมที่จะเกิดขึ้น คือเป็นการ สืบทอดพระพุทธศาสนามีประโยชน์นะที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้นำ ของพุทธบริษัทที่เป็นฐานกำลังสำคัญ แห่งกองทัพธรรมนั้น ท่านดำรงชีพอยู่ ได้ด้วยปัจจัยที่คฤหัสถ์จัด ถวาย ท่านจึงสามารถมีกำลังกายกำลังใจ ที่จะศึกษาพระพุทธพจน์ คือพระไตรปิฎก ให้เข้าใจทรงจำนำมาประพฤติปฏิบัติ และก็จะมากล่าวสอนมวลมนุษย์ได้ ในคลิปต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะสมบูรณ์ได้ต้อง มีองค์ประกอบสำคัญ กี่อย่างนะในคลิปต่อไปก็ขอเจริญพร อย่าลืมกดติดตามนะคุณโยม